ก่อนน่ะตาละว่าเก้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 าบ่แม่นบ่
ครับ
วันนี้ก็ก็จะว่าเจ็ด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 ละเจ็ดอีหยังล่ะ
ฟังเอาเด้อเสียง
เก้ามันก็มีอยู่หั่น
ครับ
เจ็ดหนึ่งมันก็มีอยู่หั่นมันสิเป็นอยู่บ่หันว่าหันกลับหัวตัวนั้นกลับหัวก็ซื้อบ่ได้เงินดอก
ครับ
เขาบ่ให้แล้วได้ยินบ่
แล้ว
หันกลับหัวตัวนั้นมันก็บ่ได้
หกเจ็ดเจ็ดหกนี่บ่
ครับ
นี่หาแม่นว่าเขียนตัวนี้ลงนี่หันจะไปกลับหัวตัวนั้น เขาก็ว่าขายได้หน่อยเช่าอยู่บ่เช่าบาท
ใครส่งของขวัญรับโชคลาภไปด้วย
เดี๋ยวยาสิให้ละยาก็สินั่งขับไว้ดีกว่าเนาะ
แม่นจ้ะ
ให้มันเกิดเจ็ดหนึ่งก็ได้เจ็ดเก้าก็ได้ มันเจ็ดอีหยังมันสิหังสิมีเจ็ดอีหยังมันสิดีสิได้ปะ
เจ็ดสอง
ข้องฟ้าข้องดินข้องบุญบันดาลให้มันออกเจ็ดเจ็ดนี่แท้เปิดบ้านเพิ่นว่า
อืม
ได้ยินบ่
จ้าจ้า
ถ้ามันออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเปิดบ้านเปิดเมืองเปิดหายบ่หายจมน้ำเงียบเป็ดได้ยินบ่ยายบอก
ได้ยินจ้า
แต่ว่ามันบ่ดีมันเอาเปรียบเอาเปรียบคนซื้อได้ยินบ่
ครับ
คนขายสิเจ้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดจังไดบ่ให้ออกดอกเจ็ดเจ็ดนี่ออกเจ็ดที่ทางโน้เบิ่งสิรับตาเบิ่งในตำราในบุญบันดาลเบิ่งก่อนมาเจ็ดที่ยาวปี
สี่ที่ว่าเป็นเจ็ดอะไรคือ
เบิ่งคักๆยายเบิ่งคักๆเด้อ
เจ็ดหยังเนาะ
แล้วตัวลูกตัวหลานเด้
จะเป็นเจ็ดอะไรคิดเข้ามา
จ้าตะกะนังสิที่กำลังหมาพุทโธมันว่า
เจ็ดหนึ่ง
ตัวนี้มันก็สิซื้อง่ายแน่บ่นี่
เจ็ดสามเถอะ
แม่ตัวนี้มันสิซื้อง่ายแน่บ่นี่เพิ่นว่า
เจ็ดเจ็ดหยังน้อนี่เนาะเจ็ด
ทายบ่ติดโลกมนุษย์
เจ็ดสี่บ่
ใจ
ไทยบ่ถือดอกมนุษย์กันนะ
เจ็ดสี่บ่
เจ็ด
หันมีหูทิพใจตรงกัน
ผมอยากเห็นสี
มันก็สิเป็นอีหยังให้เจ้าเห็นเจ้าอัน
เจ็ดจืด
นี่
เอ้ยมีปริศนา
ถือใจเว้ย
เอาบัดนี้
ย้ายเนี่ยเนาะ
มาเฮ็ดตัวลูกตัวหลานจังใดเดี๋ยวนี้
ให้มันออกมาเบิ่งนะ
อืม
ตัวนั้นก็อย่าลืมได้นะ
ครับ
ตัวนี้ก็อย่าลืมได้บาดตัวนี้
อืม
ก็สิเขียนใหม่ที่ที่ให้เบิ่งได้นี่
เจ็ดจืด
โอ้ยเจ็ด
สี่แท้เลย
เจ็ดสี่บ่
ไม่กางเขนบ่นะ
เจ็ดสี่เด้ อนี่เด้อ
เขียนให้เห็นอะไร
เฮ็ดปันผีพลังแถมไม้กางเขนบาดนี้
เฮ็ดไม่กางเขนไปเลยนะ
ร้อยปีมีหนผู้คนเห็นมากหน้าหลายตา
เจ็ดสี่หนึ่งสี่เด้อบัด
จงมาเป็นบุญบันดาลถ้าฟ้าลิขิตมหายานในครั้งนี้ มันบ่มีหยังหันเพิ่นว่ามันมานี่สีมานี่
มา นี่สี่
เจ็ด
เดียวน่ะ
สี่
สี่คิงมิง
งาน
คักบ่ละหน่อย
คักครับ
โอ้ยยังคักไปบัดนี้เจ็ดสี่
หันมันออกสิบสี่บ่ได้มันก็สิออกเจ็ดสิบสี่ได้ยินไป
ครับ
ออกเจ็ดออก
ออกหนึ่งสี่บ่ได้ก็สออกเจ็ดสิบสี่เพราะว่าเจ็ดสองสิบสี่เพิ่นว่า นี่
อาจารย์ยามาไก่ๆกันเบิ้งเลยสองตัว
ตัวนั้นเด้
เป็นยังไงเอ้ยเขากันคักว่าเท่นี่
เอาโซ่เบิ่ง
อืมเอ้าไหนแล้ว
เอา สองตัวล่างสองตัวบน
เอฟ ซี พิมพ์
ได้สำนีแหละครับท่านผู้ชม
กับเจ็ดสี่นะครับ
เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เด้
หนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดสี่
อ
เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสี่ครับ
แคปไว้เลยนะครับ แคปไว้เล
ซ้ำนี่บ่ครับหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสี่
ยนะครับ มีอีกบ่ยาย
มันยังสิออกหลายตัวแค่น้อย
โอ้ยเนาะกะย่านมีอีกเนาะเอาซ้ำนี่แหละยายโอ้ยเนาะ
สี่สามพันสองคนดูเด้อ
แต่ว่าปู่ละจุดธูปสามสิบสี่ดอก
อืม
เอ้ยแมนยูปูจุดธูปสามสิบสี่ดอก
สามสิบสี่ดอก
พี่โดนัทเจ็ดสี่ เอฟ ซีนะครับ
หนึ่งเจ็ดเก้ากับเจ็ดสี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เป้าหมาย สี่สามพันครับช่วยกันส่งครับผม
ปู่ จุดธูปสาม
เป้าหมายครับผมส่งให้ยายนีในพรุ่งนี้ดอกกุหลาบดอกกุหลาบดีนะครับผม
สิบสี่ด อก ปู่อาราธนาจุดธูปสามสิบสี่ดอกนี่เขียน
ในวันวาเลนไทน์
สาธุสาธุมากนะครับช่วยกันพิมพ์หน่อยเด้อ
ไว้
สี่เด้อ
พี่น้องนะครับผมเจ็ด
ปูจุดธูป
สี่กับหนึ่งเจ็ดเก้านะครับหนึ่งเจ็ดเก้ากับเจ็ดสี่นะครับ อย่าลืมกันไว้ด้วยครับสามสี่นะครับนะครับ
มานี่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 
ดึงยิ่งแต่ว่าเราออกมาวะ
เดี๋ยวมันมันสิจำบ่ได้
พี่น้องสิจำบ่ได้อ่ะยายเขียนให้ไหม
เขียนให้ชัดๆมนุษย์จะได้จำได้แม่นนะครับ
ยายนั่งทำให้อยู่
เอาโชว์ทีเดียวเลย
นี่ละบักสำคัญงวดที่แล้วข่อยได้ยิน
มันโด่งมันดังให้ลูกให้หลาน
นี่บักสำคัญงวดที่แล้ว
บ่
มันสำคัญอยู่
อ่าบักสำคัญ
มันหาไปรู้ศูนย์ก่อนจ่อยเนาะ
บักสำคัญเก้าหนึ่งงวดที่แล้ว
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าหนึ่ง
มันสำคัญแฮงแท้ๆเนาะเก้าหนึ่งนี่เนาะ
ซีอย่าเพิ่งไปไหนเด้อ
เน้นเจ็ดหนึ่ง
เอาให้มันได้ได้หน่อยเด้อ
เจ็ดสอง
ยายคือหูว่าสำคัญ
เอาให้มันได้ได้หน่อยเด้อพระบาทวาสนามหายานยากตานังสิทธิกบังหมาปุตโตจงบังเกิดหันละถ้ามันออกตัวนี้มันซื้อบ่ได้
อืม
ได้ยินบ่ได้ยินบ่
เป็นเรื่องหาน้องออกบาปแล้ว
มันออกบ่ได้อีหลีเด้
ครับ
เอาตัวมันออกได้แหละยาย
ให้มันออกเลย
เอาตัวมันออกได้ที่กลัว
เอาออกเอาออกเอาออกไกลๆโต๊ะบ่อกันออกไกลๆนี่
เขียนให้นี่จะเขียนเขียนตัวเก่านี่ล่ะ
อืม
อื
นี่
อืม
เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ด
ตัวนี้ให้แล้วก็วงกลมให้พร้อม
เก้า
นั่น
ลายมือยายหิงาม
แล้วก็สิทธิกำมังหมาปุโต
อืม
มีกระถางกำกับด้วย
สมัยแต่ก่อนเพิ่นเรียนสูงเด้นี่เพิ่นได้เป็นเจ้าเป็นนายคนเนี่ยนี่ยายมีนี่
ลายมือมันยังงามเลย
อย่าไปย่อมเขาเด้อ
ติ
ตัวนี้อย่าไปย่อมเขา นี่
บ่อันตัวสำคัญนี่บ่ยาย
บักนี่ล่ะสำคัญ
ตัวสำคัญ
มันสำคัญแฮงว่างวดที่แล้วนี่
หนึ่งเก้า
ตัวนี้คุณค่อยก็ได้ยินตัวน้อย
ยายเลยจำบ่
ก็ที่จำเอาตัว
อืม
จำเอาตัว
เอ้อศูนย์
มันสิไหลซ้ำไหน
ศูนย์ฮอดให้เลขบาทนี่นั่น
อืม
อย่ามาศูนย์แฮงแท้
หันผู้เฒ่ามากไก่มั่งให้มีให้ดีให้ได้ใส่คำหนึ่งใหญ่ๆเบิ่งก่อนนะนี่
อืม
หมาด่านอำนาจวาสนานี่เอาแบบว่าให้ได้ละมังให้ได้มีเราเด้อ
อืมสามตัว
สี่อ่ะสี่หนึ่งเจ็ด
นี่
สี่หนึ่งเจ็ด
มีเท่านี้เหรออย่าสิไปซื้อหลาย
นะครับท่านผู้ชม
แคบแคบ
ให้ซ้ำนี่
หางนะครับ
แคบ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 
เนาะ
สี่
นี่หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเจ็ด
เอออย่างนั้นเออ
เนาะ
มาแข้งเจ็ดนี่มันมาแข้งย่ายเราว่าเรามาแข้ง
อ๋อ
นี่แคบหน่อยเด้อ
เอาแคปได้เลยนะครับแคปได้เลยเนาะสำหรับใครที่เข้ามา
หนึ่ง เจ็ดเก้า
ชมและสดอยู่ในตอนนี้นะครับ
เจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดหนึ่ง
ตนโดนพนสิลงมาเทื่อนึงเด้อยายมี
เจ็ด
รัวรัวรัวจะถึงแสนใจแล้วเนี่ยโอเค
เออแต่ตาจันตาเซ่เนาะเมื่อในมีเชื่อเนาะ
แม่น
แคบแคบครับ
เห็นบ่ล่ะเห็นบ่
โอ้โอ้โอ้มานั่น
บ่เห็นบ่
นั่น
หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
อืม
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืมอ้าวตึงตึงตึงอยู่นะยายเหยียบไว้เนี่ย
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดย่
โอ้วงกลมไปให้อยู่เนี่ย
อืม
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ำบ่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้า
อืม
อ่าบ่ถือแต่หมา
มาแท้
แต่เสาไฟฟ้า
แม่น
อืม
แม่น
โอ้โห
บ่ถึงแต่เสาไฟฟ้า
บ่ถือบ่ถือ
เห็นบ่
เป็นน้องวินนั่นเหรอ
เห็นหมดแล้วเนาะ
บักใหญ่
อืมบักใหญ่บักใหญ่
ใหญ่
อ่ะ
เจ็ดสี่นะครับ
เจ็ดสี่ตัวนี้
เจ็ดสี่
ที่ล่างนะครับ
เจ็ดสี่
ตัวนี้
ปูจุดธูปอ่า ปูจุดธูป
แถมแถมแถมกันไว้กันไว้
อ่าปู
จุดธูปได้สามสิบสี่ดอก อืม
ว่าจุดถูกสามสิบสี่ ได้ยินบ่
ได้ยินนะครับ
ว่าจะได้ฟังเด้อพาละหน่อยอยากได้สามตัวหน้าสามตัวหลัง
คือ
อ่าสามตัวหน้าสามตัวหลังเอา
สามตัวหน้าสามตัวหลังมาที่นี่
เอายาย
เอาโคเล่โคเล่โคเล่
สามตัวหน้า
สามตัวหลัง